ครับตอนนี้ก็ ขับมาความเร็ว เกือบหกสิบนะครับผม รถค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะฮะ อัตราเร่งก็ ใช้ได้เลยนะครับออกตัวได้ดีมาก เสียงไม่ค่อยดังครับผมก็ เหมาะสมครับกับท่อไอเสียไซส์นี้นะฮะ คิดว่าไม่น่าจะโด่งหูมากเกินไปนะครับขับไป รถค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ
นี่คือถนน
ตัว เครื่องตัวนี้ก็ เป็นหกสูบเครื่อง สองจุดเก้า ธรรมดาครับไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากท่อไอเสียอย่างเดียวนะครับผม ที่ปรับแต่งนอกเหนือจาก standard นะฮะ ตัวนี้ไม่เต็ม สองจุดเก้า นะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด ที หก ที่นำเข้าไทยแลนด์นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนโหมดเป็น Tiptronic ด้านเกียร์ของ เอส แปดสิบ นี่จะต่างจาก เอส หกสิบ นะครับ ถ้าความเร็วรอบไม่ได้เนี่ย เกียร์จะไม่สามารถ shift ขึ้นได้นะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับรอบ สองพัน รอบรถวิ่ง ร้อยกว่านะครับผม ถือว่าใช้ได้วิ่งอัตราวิ่งก็ ดีกว่า เอส หกสิบ นะครับ
รถคุณใช้แก๊สป่ะเนี่ย
คันนี้ ระบบเชื้อเพลิงก็คือแก๊สนะครับ แอล พี จี นะฮะ อันนี้วิ่งแก๊สอยู่นะครับผมไม่ใช่น้ำมัน เดี๋ยวเราดูอัตราการทดเกียร์นะครับ โอ้มันไม่ธรรมดาครับผม เต็มถนนครับ ขึ้นไวมากครับ ใช้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้ขับโหมด automatic นะครับ ร้อยสี่สิบนะครับ แต่รถวิ่ง ครับ อ๋อจะสะอึกแก๊สนิดนึงนะครับลงไม่ทัน เพราะว่าหม้อต้มมันยังเป็นอของ เอ จี Senet ธรรมดานะครับผม แต่ว่าการออกตัวหรือการ ความเร็วในการคล่องตัวนี่ดีครับโดยรวมแล้ว ก๊าซ สามารถวิ่งได้ขนาดนี้น้ำมันก็ ต้องสุดยอดเหมือนกันนะครับ ครับมันไม่มีถนนให้วิ่งนะครับ ระบบช่วงล่างก็โอเคครับ ทุกอย่างนิ่มนวลนะฮะ เหมาะสมกับรถขนาดใหญ่ไซส์นี้นะครับผม ขึ้นลงคอสะพานก็โอเคเลยนะครับ นิ่มไม่มีเสียงอะไรแปลกๆ
Activities, concert, cultural performances, and cultural tourism promotion. The National Cultural Council will be the main organization
ครับ
to implement the strategy of
รถออกตัวได้ไวนะฮะ
create reconciliation guidelines for cultural
เพิ่มมาอีกสิบห้าแรงม้าก็โอเคนะครับในการ ทำถ้อยเสียออกมา ก็เซตนี้ก็ สองหมื่นนิดๆนะฮะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แลกกับม้าสิบห้าตัวก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับผม
Video clip competition. The last strategy is the strategy of cultural immunity aimed at promoting socially desirable values.
เราลองวิ่ง